ผจญภัยเด้อมื้อนี้เด้อท่านผู้ชมเบิ่งหนทางเด้อ <laughs> ขึ้นภูแล้วก็คดคดเลี้ยวคล้ายๆเราอยู่นอกโลกเลยนี่นะเราสามารถแนมเห็นเบิดเลยหัวหองแพงเก้ากิโลเมตรเขื่อนไฟฟ้าเออนี่ทางเขาเขื่อนบ่แม่นทางนี้แต่แม่นทางดีนะสวนน้ำปลา Phu khao khouay เออนี่ๆๆทางแวเข้าไปเนาะจะแวเข้านี้เออเออคือแน่บัดนี้ไปผิดทางเมื่อกี้นี่โอ้มีร้านขายรถถีบอยู่นี่พร้อมวะโอ้แถวเนี่ยงามเนาะแถวนี้ก็เดะเออทางยางเดี๋ยวลุยกันต่อเราน่าจะโอเคอยู่ทางเส้นนี้โอ้อยู่นี่จะมีบ้านพักเนาะบ้านพักอรวรรณลำใหญ่อยู่นี่คุ้มกับค่อนข้างหลายอยู่เดะทางยางอยู่แต่ว่าคุ้มกันหลายอยู่เรามาถึงทางแล้วบัดนี้เนาะไปต่อเลยบัดนี้ร้านอาหารฟ้าใสอันนี้เป็นทางที่เราบ่ทันมาจักเทื่อนะเบิ่งบรรยากาศการทำนาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาของประชาชนในเขตนี้เนาะเบิ่งตามมัน จี พี เอส แล้วทางที่เราจะไปมันเลี้ยวข้างหน้านี่เด้เลี้ยวซ้ายข้างเลี้ยวขวาข้างหน้านี่บ่แม่นเลี้ยวซ้ายแต่ว่าไปซื้อมันจะก็ไปถึงคือกันแต่ว่าทางมันจะเวิ้งขึ้นไปเที่ยวฮอดเทิง Phu khao khouay พุ่นน่ะเดี๋ยวเบิ่งตัวจริงก่อนตอนนี้เรามาฮอดทางสามแยกมันจะอ่าทางซื่อนี่จะไปสวนน้ำ Phu khao khouay โอ้เห็นมีน้ำตกพร้อมเด้อฮะเป็นตาคักขนาดเลยและถ้าว่าเลี้ยวขวานี่จะไปเขื่อนไฟฟ้าน้ำมังสาม เจ็ดกิโลเมตรโอ้บนทางเขาจะเลี้ยวไปบ้านวังเฮือเนาะเป้าหมายเขาจะไปวังเฮือจุดหมายเขาจะไปวังเฮือก็ต้องได้ไปทางเลี้ยวขวานี่นี่สำหรับสวนน้ำป่า Phu khao khouay เอาไว้โอกาสหน้าเนาะมันมีน้ำตกพร้อมนี่เนาะระยะทางขึ้นไปขึ้นไปทางนี้นะห้ากิโลเมตรนี่คักอยู่ได้นี่ เอาแวะเข้ามาได้ระยะหนึ่งเนาะ เบิ่งเห็นแต่ภูเขาอันนั้นเขาเอิ้น Phu khao khouay นั่นน่ะ เป็น Phu khao khouay ผจญภัยเด้อเหมือนเด้อเส้นทางใหม่เส้นทางที่บ่เคยมาจ้าคือคือกันอีก มามักไปเบิ่งเนาะมักไปสำรวจเบิ่ง โอ้อยู่หม้องนี้มีขัวพร้อมเด้นี่ มีน้ำเนาะแล้วเพิ่นก็เฮ็ดขัวข้ามน้ำ ปูซีมังอย่างดีเลย ขายหยัง ขายหมากเพชรสาลี
ห้าพัน
เอออันนี้ห้าพัน
อืมห้าพันตรงนี้ห้าพัน
โอ้ เอาอันนี้ห้าพัน
เอาตรงนี้ห้า
เออ ทางนี้เข้าไปหอดไซทางนี้
ตรงนี้ว่าตั้งสร้างมา ตั้งสร้างอยู่พูน
บ่ทางนี้มันมันไปหอดไซทางนี้
ตรงนี้ว่าทำไปขับควาย
หอดอันวังเฮือบ่
เออ
บ้านวังเฮือหอดเนาะ
ร้านเหือกูไปตรงนี้
เออเออเออ เอาเอาเอาทงหนึ่ง เมื่อกี้เขาจอดซื้อสลีซอยแม่ตู้แล้วก็ถามเส้นทางน้ำเพิ่นพร้อม อ่าเบิ่งวิวแถวนี้เด้อพี่น้องเฮาก็บ่เคยมาคือกันเนาะเป็นครั้งแรกคือกัน เบิ่งไปนำกัน มีปั๊มน้ำมันพร้อมบัดนี้สตาร์ออยล์ ปั๊มน้ำมันสตาร์ออยล์ ยังดีที่เป็นทางลาดยางเนาะเพราะว่าทางเส้นนี้มันไปที่เขื่อนไฟฟ้า เพิ่นก็เลยเฮ็ดเส้นทางดีแน่แต่ว่าหลังจากนั้นน่าจะเป็นทางแดง เดี๋ยวไปลองเบิ่ง ทางในหนึ่งมันมีห้องน้ำนะ มีห้องน้ำมันไหลตามแคมทางเขาเจ้าเฮ็ดห้องบักใหญ่เลยเนาะเป็นชลประทาน สามารถเอาน้ำเข้านาเฮ็ดนาได้ เป็นร้านขายเครื่องประจำหมู่บ้านนะ เบื้องหน้าก็คืออั่นชนเผ่าม้งเนาะ แถวนี้ ต้องแม่นชนเผ่าม้ง พอดีเขาเบิ่งใน จี พี เอส ท่านผู้ชมโอ้อยู่นำ อ่าข้างหน้ามันจะมี มันจะมีเขื่อนน้ำเนาะจะมีอ่างน้ำข้างหน้ามันจะมีอ่างน้ำอ้าวฝนตก <laughs> สิได้หาบ่อนจอดพักแต่ตี้นี่โอ้อยู่นี่มีน้ำตกบ่ เขื่อนไฟฟ้าน้ำมังสาม โอ้มีน้ำตกอยู่นี่นี่ แถวนี้งามแท้วะ อ้าวเขาเขื่อนไฟฟ้าได้วะนี่เข้าใจเขาเขาเยอะนี่ ไปเบิ่งก่อนเนาะ โอ้น้ำน้ำเขื่อนนี่มันออกได้นี่เนี่ย อันนี้เป็นป่าสงวนป่าสงวน Phu khao khouay โอ้มีอ่างน้ำนี่เนาะที่เราเห็นในแผนที่เนาะ อ่างน้ำเพิ่นใส่เฮ็ดไฟฟ้าเขื่อนไฟฟ้าน้ำมันสามอันนี้นะ อันนี้เป็นปลายมันเนาะเดี๋ยว ไปอีกจักหน่อยหนาจะเป็นอ่างใหญ่มัน ไปเบิ่งน้ำกัน อันนี้เนาะท่านผู้ชมป้าโต อ่างบักใหญ่เลย อ่าเห็นมีรถจักรของประชาชนพร้อม เอออ่างใหญ่เติบอ่างใหญ่เติบ จุดหมายแรกก่อนเนาะไปวังเฮือวังเฮือหรือยังต่อไปอีก ที่เขื่อน แล้วก็ต่อไปที่เขื่อนไฟฟ้าน้ำลึก จะออกไปที่ลองซาน ทางนี้ก็มีคนเคยมาอยู่ก็มาได้อยู่ แต่ว่าตอนที่เอามานี่บ่ว่าทางจะเป็นไดไปลองเมืองเนาะอันนี้มีด่านกวดกาพร้อม บ่เป็นหยังดอกเบิก ผ่านไปเลย นี่ของด่านทหาร บ่เป็นหยังเนาะผ่านไปเลยเฮารถจักร อ่ะเบิ่งอ่างน้ำอีกตัวหนึงก่อนสิเบิดอ่างน้ำเนาะ เขาเจ้ามานั่งสิบเบ็ดเมื่อกี้เนี่ย นั่งสิบเบ็ดแล้วก็กินข้าวปลาโอ้คักขนาดเลย ลุยต่อเฮา ข้างหน้าเฮาแนมเห็น มีอาคารน่าจะเป็นห้องการของ เขื่อนประชาชนอันนี้ น่าจะเป็นห้องการของอันเขื่อนไฟฟ้าตามเฮาเบิ่งใน จี พี เอส ในแผนที่เนาะ อ่าอันนี้ก็บ่เคยมาก็ขอเอาเป็นประสบการณ์ บ่เคยรู้บ่เคยเห็นบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ ขอลองจักเทื่อ อันนี้มัน ห้องการอันนี้ห้องการของ เขื่อนไฟฟ้า น้ำมั่งสาม โอ้ทาง ห้อยไปอยู่วะนี่ ผจญภัยเด้อมื้อนี้เด้อท่านผู้ชม ก็ปลูกดอกไม้นะปลูกดอกไม้คักแน่ เบิ่งหนทางเด้อ <laughs> ขึ้นภูแล้วก็คดคดเลี้ยว เดี๋ยวสิถ่ายรูปอยู่นี่ก่อนหน่อยหนึ่ง เข้าไปข้างในเนาะเฮาเข้าไปบ่ได้ ขอถ่ายรูปอยู่นี่ เอ่อ บริษัทผลิตไฟฟ้าลาวจำกัดมหาชน เขื่อนไฟฟ้าน้ำมังสาม อ่ะจังได้ก็มาแล้วขอเซลฟี่จักบาทเนาะท่านผู้ชม ครั้งหนึ่งที่เคยได้มา เขื่อนไฟฟ้าน้ำมังสามข้างหลังเฮาเป็นห้องการของเขื่อนไฟฟ้าน้ำมังสาม ตอนนี้เฮากำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านวังเฮือ แล้วก็สิออกไปที่ลองซานโดยใช้เส้นทางลัดป่า เส้นทางที่เฮาขึ้นมาเนาะ คดเลี้ยว นี่บ่ได้ขึ้นไปก็ดีแม่นบ่ธรรมดาคือกัน จากเขื่อนไฟฟ้าขึ้นมาน้อยเดียวก็ เบิดแล้วทางยางเนาะบัดนี้ เป็นทางลูกรังได้บัดนี้ ทางดินแดงนี่ มีรถเก๋งขึ้นมาฮอดพี่เซยว่ะ แล้วก็หนทาง สมใจจอดระบอ Terry Adventure Adventure พ่อบ่บัดนี้ ทางเละตุ้มเปแล้วเนาะอาจจะล่มได้เนี่ยมันเมินเนี่ย ใครแต่ฝนยังบ่มาตอนนี้ ทางนี่ขึ้นภูมาตลอดเลยตั้งแต่เขื่อน ตั้งแต่หน้าห้องการของเขื่อนไฟฟ้า ขึ้นมาตลอดเลย ยังบ่ทันนั่นฮอด จอมสูงสุดเลยนี่ ทางขึ้นภูหลายสมพ่อก็เจ้า บ่ตัดทางกันให้มันดีให้คนเที่ยวทางนี้เนาะ ทางมันมายากหลาย เบิดงบประมาณหลายแต่ว่าจะไปที่ลองซานซื่อๆเนาะ แต่ว่าถ้าเบิ่งใน จี พี เอส มันจะมีหมู่บ้านนี่ได้ข้างหน้านี่นะ เอามีทางยางอีก <laughs> บนทางกันสั้นๆผัดบ่มีทางยาง ขึ้นมาฮอดเทิงอันนี้ซีเมนต์จอมมันแหละเนาะนี่เนาะโอ้อากาศเย็นขนาดเลย อากาศเย็นๆนี่นะเทิงจอมภูนี่นะ อันนี้มันจอม Phu khao khouay พิชิตมาแล้วนี่ โอ้ยอนมีหลักสถานีพร้อมเนาะ เดี๋ยวไปอีกจักหน่อยก่อน โอ้วิวนี่คือมางามแท้ อ้าจอมภู <laughs> เฮาอยู่เทิงจอมภูนะตอนนี้นะ อากาศเย็นขนาดเลยอยู่เทิงนี่นะ รู้สึกเย็นๆโอ้มีคนมาอาศัยอยู่นี่เนาะ มีรถกระบะกับรถฮุนได โอ้อยู่นี่มีสายน้ำ สงสัยก็จะมาขายเครื่อง โอ้โหทาง เอาอีกแล้วทางนี้เอาอีกแล้ว นะผจญภัยก่อนเด้อท่านผู้ชมขอขับรถก่อนท่านผู้ชม เขาขึ้นจอมภูขึ้นมาแล้ว มาเจอน้ำตก อันนี้มันกำลังใจของนักเดินทางเนาะนี่เนาะ น้ำก็สิเย็นดีวะ หากหลายบ่ หนาจะหลาย อ่ะ เย็น ทีนี้มีน้ำตกน้อยนึง ท่านผู้ชมตอนนี้เติมมาฮอดจุดชมวิว ที่สามารถแนมเห็น อ่าทางลมได้อย่างกว้างขวางเฮามาเบิ่งนำกัน สุดยอดเลย อากาศอยู่เทิงก็เย็นเย็น เฮาแนมเห็นเนาะคล้ายๆว่าเฮาอยู่เทิงกัน อยู่นอกโลกเลย <laughs> คล้ายๆเฮาอยู่นอกโลกเลยนี่นะ เฮาสามารถแนมเห็นหมดเลย อ่านครหลวงอยู่ไสวะ น่าจะอยู่พุ่น แนมเห็นโลก กงเลยเนาะ ว้าต่อต่อ บรรยากาศนี่ สุดยอดอีหลี อ่า บ่เคยฮู้ก็สร้างเห็นเนาะบัดนี้เนาะ อ่ะเบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึ่ง จั่งเดินทางต่อ ถามแหน่ ทางนี้เฮาไปไสทางนี้น่ะ อันนี้บ้านวังเฮือเนาะ อันนี้บ้านวังเฮือ เออ ทางนี้เฮาไปไสทางทางซั่นนี่ ออกไปลองสั้นได้บ่
ไปได้
อันนี้บนทางยากนี่ <laughs> มีแต่ได้เข้าเจ้าซวยเมื่อกี้นี่ สั่นเลยก็นอนกินเกาลิงอยู่นี่เฮาก็ดี ขอบใจหลายๆเด้อ <laughs> เดินทางต่อครับวันนี้โอ้ ผจญภัยขนาดเลย